วิเคราะห์บอลวันนี้ 6 สิงหาคม 2567 สำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในค่ำคืนนี้ เริ่มต้นด้วยคู่แรก มิดทิลแลนด์จากเดนมาร์กพบกับเฟเรนวารอซี่จากฮังการี ทีมเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์กำลังมาแรง ไม่แพ้ใครมา 10 นัดติดต่อกันในทุกรายการ และแพ้เพียง 2 นัดจาก 17 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้าน ในรอบที่ผ่านมา พวกเขาเอาชนะทีม EU ซานตาโคโลมาจากอันดอร่าได้อย่างง่ายดาย แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีม ในขณะที่เฟเรนวารอซี่ทำผลงานไม่ดีนัก เมื่อต้องเล่นเป็นทีมเยือน ชนะเพียง 3 นัดจาก 13 นัด ในรอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ปี 2020 แม้ว่าในรอบที่ผ่านมา พวกเขาจะเอาชนะเดนิวเซนได้ แต่ก็ทำได้เพียงชนะ 2-1 ในเกมเยือน คาดการผลการแข่งขัน มิดทิลแลนด์น่าจะเอาชนะไปได้ 1-0 แต่ก่อนจะไปฟังข่าวถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คู่ถัดมาเป็นการพบกันระหว่างดินาโมเคียฟจากยูเครน พบกับกลาสโกว์เรนเจอร์จากสกอตแลนด์ โดยเกมนี้จะเล่นกันที่สนามกลางอารีนาลูบลินในประเทศโปแลนด์ ดินาโมเคียฟเพิ่งถล่มปาติซานเบลเกรดมาได้ ด้วยสกอร์รวม 9-2 ในรอบที่แล้ว แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการทำประตูที่สูง พวกเขาจบอันดับ 2 ในลีกสูงสุดของยูเครน เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา รองจากชัคตาโดเนส ส่วนเรนเจอร์นั้นฟอร์มยังไม่นิ่ง ชนะเพียง 1 นัดจาก 10 นัดหลังสุดในแชมเปี้ยนลีก และเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลในประเทศด้วยผลเสมอ 0-0 กับทีมฮาร์ด คาดการผลการแข่งขัน ดินาโมเคียฟน่าจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 คู่สุดท้ายลีนจากฝรั่งเศส พบกับเฟเนบาเช่จากตุรกี ที่สนามปีแอโมรัว ทีมเจ้าบ้านลีนมีสถิติที่น่าประทับใจ แพ้เพียง 1 นัดจาก 19 นัดหลังสุดในบ้าน พวกเขาจบอันดับ 4 ในลีกเอิงฤดูกาลที่แล้ว และเคยเอาชนะแอตตันวิลล่า 2-1 ในบ้าน ในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ส่วนเฟเนบาเช่ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่เพิ่งผ่านเข้ารอบนี้มาได้ ด้วยการชนะลูกาโน่ด้วยสกอร์รวม 6-4 พวกเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในลีกตุรกีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จบอันดับ 2 ด้วยการเก็บ 99 คะแนน และแพ้เพียงแค่ 1 นัดจาก 38 นัด ทั้ง 2 ทีมเคยพบกันในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ต่างหวังที่จะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกให้ได้ เฟเนบาเช่เสริมทัพอย่างแข็งแกร่ง โดยการคว้าตัวนักเตะใหม่อย่างยูเซฟ เอเนซีรีจากเซบียา อันลันแซงมักซิแมง อดีตปีกจากนิวคาสเซิล และชาล่าโซยุนจู อดีตกองหลังของเลสเตอร์มาร่วมทีม นอกจากนี้ยังมีนักเตะตัวเก่าอย่างเอดินเชโก และดูซานทาดิชที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างให้กับทีม อย่างไรก็ตาม ลีนก็มีความแข็งแกร่งเมื่อเล่นในบ้าน และมีประสบการณ์ในการเล่นรายการยุโรปมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเคยเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้จะพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษกับแอตตันวิลล่า คาดการผลการแข่งขัน ลีนน่าจะเอาชนะไปได้ 2-1 ในรอบแรก ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ เราพร้อมอัปเดตวงการลูกหนังให้ได้ติดตามกันอย่างครบถ้วนทุกวันก่อนใคร ทั้งตารางการแข่งขัน วิเคราะห์ก่อนเกม รายงานผลฟุตบอลทั้งลีกไทยและต่างประเทศทั่วโลก สวัสดีครับ